สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเราในหัววิ่ง EP 2 ถุย มีหาอะไรทำนะ ตอนนี้เราก็จะมาหนีหัววิ่ง EP 2นะนี่ทุกคนรอคอยกันนะไม่รู้ทุกคนอยากดูไหมนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาด่านที่2เลยเนาะ โอเค วันนี้ เรา
เสือกวยเลยครับอ๋อฮะโทษทีนะที่
ตกใจจีเบคอน โอเคเราจะเข้าโอ้
วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณ
เกือบตายเขาบอกว่าให้มาทางนี้นะทุกคน
วิญญาณหลอน
ไปยังไงอะ
ผีหลอก
ไปยังไงอะ ทุกคนได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้เรา
วิญญาณหลอน
จะเอาอีจีนี่ไปแล้วนี่
ผีหลอก
ข้ามไปแบบนี้เลยแล้วกันโอเคตรงนี้
วิญญาณหลอน ผีหลอก
ไปชึบ โอเคแล้วอันนี้เราชิดปึ๊บปึ๊บ
เสือกวยเลยครับอ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโก
ปุ๊บ โอเค อันนี้ไปทางนู้น
มึงถือฟอยล์ดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูด
<laughs> กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ชินฮะ โอเคทุกคน โอ้โห โอเคทุกคนตามไปกันต่อ วันนี้เราจะมาในธีมของ อะไรก็ได้ โอเค วิ โหเยอะจัง อันนี้ เกือบไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ถ้าเกิดเราไม่เห็นเขาคือเราตายแล้วนะแบบหมูฮ่าฮ่าเลยอะ มันน่าจะพูดแบบนี้ทำไมจีเขาไม่ข้ามมาตรงนี้ <gasps> โอเครู้แล้วทุกคน <laughs> รู้แล้วว่าทำไมจีเขาไม่ข้ามมา ทางนี้นี่แหละปลอดภัยสุดละ ไม่ ไปรีบไปทุกคนรีบไปรีบไป
วิญญาณหลอน ผีหลอก
แสงทองบนฟ้า จะถวายวิญญาณ
วิญญาณหลอน
เป็นนัก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ให้ฉันสุริยะที่ข้าฝันใจ อ้าวผ่านแล้วทุกคน ผ่านแล้วนะผ่านแล้วผ่านแล้ว บ๊ายบายเจอกัน EP 3นะทุกคนโอ๊ยเดี๋ยวลืมบอกไปนะ ก็ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่เราลงคลิปช้านะเพราะว่าช่วงนี้เราป่วยนะทุกคนบ๊ายบายแต่ก็จะพยายามทำคลิปให้มาดูเรื่อยๆนะบ๊ายบาย